สำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทอง จัดงานเยียวยาเกษตรกรและฟื้นฟูภาคเกษตรกรหลังน้ำลด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายกรวี ปริศนานันทกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทอง ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในงานการเยียวยาเกษตรกรและฟื้นฟูภาคการเกษตรหลังน้ำลด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง นางพรรณพิมล ชัยยานุวัฒน์ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเปิดเผยว่า กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดงานโครงการเยียวยาเกษตรกรและฟื้นฟูภาคเกษตรหลังน้ำลด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง เพื่อเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย และช่วยฟื้นฟูที่การเกษตร ในการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเยียวยาเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย และฟื้นฟูพื้นที่ทางการเกษตร แก้ปัญหาด้านการเกษตรให้กับเกษตรกร สามารถดำเนินการผลิตสินค้าเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยภายในงานจัดนิทรรศการทางข้อมูลวิชาการ ด้านการเกษตร พร้อมภาพประกอบการแสดงตัวอย่างของจริง การให้บริการทางการเกษตร ด้านพืช ปศุสัตว์ ประมง การป้องกันกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล โดยใช้สารชีวพันธุ์ การซ่อมเครื่องยนต์เกษตรหลังน้ำลด การให้คำแนะนำและคำปรึกษาด้านบัญชี สินเชื่อ และกฎหมายทางสหการเกษตร การฝึกอาชีพเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้เสริม ซึ่งที่ผ่านมาจังหวัดอ่างทองมีเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ราย พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย จำนวน เก้าหมื่นหกพันสามสิบแปด ไร่ โดยแยกเป็นพื้นที่นา เจ็ดหมื่น ไร่ พื้นที่ไร่ สองร้อยสอง ไร่ พื้นที่สวนและอื่นๆ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ นางพรรณพิมล ชัยยานุวัฒน์กล่าวเพิ่มเติมว่า การจัดงานวันรณรงค์โครงการเยียวยาเกษตรกรและฟื้นฟูภาคเกษตรหลังน้ำลด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ เป็นการเยียวยาและฟื้นฟูภาคเกษตร บรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องเกษตรกร และหวังว่าผู้ที่มาร่วมงานจะได้รับความรู้ คำแนะนำในการแก้ไขปัญหา เกิดประสบการณ์ มีทางเลือกในการนำแนวทางไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพทางการเกษตรของตนเองต่อไป
ทีนี้ในส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีรายได้นะคะซึ่งกรมเสริมการเกษตรเองเราก็กังวลในเรื่องนี้เราก็ได้ดำเนินการจัดทำกล้าพันธุ์ผักที่ อายุสั้นพืชผักสวนครัวที่เขาจะสามารถรับประทานได้ภายในหนึ่งเดือนนะคะเจ็ดชนิดก็แจกเกษตรกรซึ่งเขาจะลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อครัวเรือนถ้าเหลือก็เหลือจากบริโภคก็เอาไปจำหน่ายได้นะคะ ในระยะยาวเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงคือหกสิบวันก็จะเป็นพวกต้นกล้วยแล้วก็มะละกอก็จะมีรายได้ในลำดับถัดไปนะคะ